สวัสดีครับผมอนุชิต thaicarpenter นะครับเดี๋ยวคลิปนี้ทำกรอบบานลูกฟักหรือว่าบานลูกฟักแบบนี้นะครับที่เป็นเพ่45ตรงๆเนี่ยแล้วมีบ่าสักนิดนึงก่อนหน้านั้นเราก็มีทำบานลูกฟักกันอยู่แล้วนะครับซึ่งเป็นลักษณะตู้ที่ผมทำแบบนี้นะครับตู้แบบนี้คือใช้บานลูกฟักนะครับตีกรอบแต่ว่ากรอบนี่ก็อีกดอกหนึ่งครับแต่ลูกฟักแบบนี้ครับตรงนี้จะใช้เราใช้เราเตอร์แต่วันนี้เดี๋ยวเราจะใช้เลื่อยวงเดือนนะครับซึ่งรุ่นนี้เนี่ย วันนี้เอาเจ้า GTS 254 ของบอสเนี่ยมาทำ ลูกฟักกันนะครับซึ่งผมว่า น่าจะทำให้ทำงานง่ายแล้วก็สะดวกเดี๋ยวไปดูในคลิปกันเลยครับ ครับถ้าเกิดว่าในคลิปที่ต่อจากนี้ถ้าท่านสนใจสินค้าของเราก็เข้าไปที่เว็บไซต์ของเราตามที่ขึ้นเลยนะครับหรือจะเป็นเบอร์โทรหรือว่าจะไลน์ก็สั่งซื้อสินค้าที่เห็นในคลิปมีจำหน่ายที่เว็บไซต์ของเรานะครับ ครับสำหรับลูกฟักเนี่ยเรามีดอกลูกฟักจำหน่ายแยกอยู่แล้วครับมีหลายรูปแบบนะครับนี่ฮะลูกฟักก็มีตามรหัสที่ขึ้นเลยหลายโปรไฟล์ที่ท่านเลือกเล็กใหญ่หรือว่า อันนี้จะเป็นโค้งหรือว่าจะเป็นลวดลายหรือว่าแบบมีที่เราทำคลิปไปก็เยอะหรือตัวนี้เนี่ยครับจะเป็นแบบเพ่45ขอโทษครับเพ่เอียงธรรมดาอย่างเงี้ยครับ ก็จะดูแบบเรียบๆนะครับแต่ว่าตัวนี้เราใช้เราเตอร์ตีนะครับอย่างเงี้ย ตีเพ่เราก็ใส่กับเครื่องเราเตอร์เราก็จะติดตั้งกับโต๊ะแบบนี้ก็ได้หรือว่าเราจะเดินมือก็ได้นะครับตัวนี้ได้ทั้งนั้นนะครับสำหรับถ้าตีด้วยเราเตอร์ข้อดีคือ มันจะเรียบนะครับเพราะว่าตรงนี้มันก็เหมือนใส่ไม้เวลาเราใส่ไม้มันมีขบายแล้วก็มีความเร็วรอบสูงนะครับแต่ข้อเสียคือมันจะตีออกหนักเยอะ ก็มีดีมีเสีย ทีนี้ก็มีอีกทางเลือกหนึ่งนะครับเราก็เอามาทำเลื่อยวงเดือนแบบนี้ครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะเพ่ด้วยเลื่อยวงเดือนจะได้ดูมีทางเลือกเยอะๆแต่เลื่อยวงเดือนก็มีข้อเสียนะครับมันจะมีรอนมันก็จะไม่เรียบถ้าท่านตีแล้วเอา เราเตอร์มาเก็บอีกทีนึงก็ได้หรือจะขัดเก็บได้ทั้งนั้นนะครับแต่เดี๋ยววันนี้ผมจะนำเสนอการใช้เลื่อยวงเดือนทำเพ่ลูกฟักกันบ้างนะครับ ครับสำหรับลูกฟักเนี่ยก็คือการทำกรอบบานลูกฟักอะไรมันเป็น งานที่มีสไตล์แบบคล้ายๆโบราณหรือว่าวินเทจหน่อยนะครับจะหลายท่านก็นิยมการใช้เนี่ยอย่างที่ผมบอกเลื่อยวงเดือนที่เราทำโต๊ะแบบนี้ ซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยผมมีบานลูกฟักอย่างเงี้ยกรอบบานเห็นไหมครับซึ่งเราก็ใช้ดอกที่ผมบอกครับใช้ดอกหลายดอกนี่ฮะบานลูกฟักแล้วเสร็จแล้วก็มีกรอบบานแต่กรอบบานลูกฟักเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะใช้เลื่อยวงเดือนทำกันบ้างนะครับ ก็สำหรับโต๊ะเลื่อยวงเดือนเนี่ยถ้าเกิดเป็นโต๊ะเลื่อยแบบนี้ก็ทำงานได้นะครับแต่ถ้าท่านอยากให้ได้ใหญ่ขึ้นเนี่ยตอนนี้ผมก็มีเป็นลักษณะเอามารวมวันนี้เราเอาบอส GTS 254 ซึ่งเป็นตัวที่ขายดีมากๆเลยครับเนื่องด้วยราคาไม่รุนแรงมากนะครับแล้วก็สมเหตุสมผลแล้วเราก็ยังใส่โต๊ะนี้ได้เดี๋ยววันนี้เราเริ่มต้นจากการ ตรงซอยตรงนี้แต่ว่าถ้าเกิดเราตัดแบบไม่ขาดเนี่ยเดี๋ยวผมจะขออนุญาตถอดตัวกันไม้ตีกลับหรือว่า anti kickback นี่ออกนะครับ ครับแล้วก็ถอดตัวเพจออกมาก่อนนะครับ แล้วก็ไขตัวนี้นะครับลงไป ครับอย่างเช่นผมมีไม้แผ่นอย่างนี้นะครับถ้าเราจะซอยตัดอย่างเงี้ยบางทีรั้วเขาให้มาสั้นผมจะตัดไม้มันรั้วมันจะหลุดเนี่ยครับรั้วมันหลุดออกมาแล้วนะครับเราก็จะมีตัวนี้จำหน่ายอุปกรณ์เสริมแยกไปให้นะครับหรือว่าถ้าซื้อทั้งโต๊ะตัวนี้ทั้งหมดนี้ก็จะแถมตัวถาดตัดไปให้เลยแต่ถ้าสมมุติขนาดไม้ที่ใหญ่แล้วก็ถอดตรงนี้ออกได้ตรงนี้เป็นแขนนะครับแขนที่เอาไว้ตัดองศานะครับพอผมถอดออกมาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเนี่ยครับถอดออกมาก่อนได้นะครับเนี่ยครับมันก็จะสามารถตัด แล้วประคอง โดยใช้รางตรงนี้ครับ วิ่งมันก็จะได้นิ่งแล้วก็เสถียรนะครับเราใช้รางประคองได้เลยเอาละครับนี้ตัดนี้นะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ ตัดอย่างนี้ได้เลยนะครับถ้าเราจะตัดไม้แผ่น ไปเลย นะครับเปิดก็ไม่ปังนะเปิดแล้วมันก็นิ่มดี เดี๋ยวเราฟังอีกทีนะ ถามว่าตัดดีไหมใช้ได้เลยนะครับมันไม่ปึ้งแล้วหรือว่าเสียงมัน หายไปยังไงครับเนี่ยฮะเดี๋ยวผมก็ได้ไม้แผ่นมาอย่างนี้ละ สมมุติว่าเราจะซอยผมสมมุตินะครับเรามีตำหนิเดี๋ยวผมจะซอยข้างทิ้ง ถ้าจะซอยเราจะใช้รั้วของเขาก็ได้นะครับแต่ถ้า ซื้อโต๊ะเราเราก็มีโต๊ะซอยที่ใหญ่เช่นกันนะครับเดี๋ยวเราใช้รั้วของเขาก็ได้นะครับ ครับเดี๋ยวผมจะอ้างอิงดอกตัวตีเพ่ซึ่งตัวนี้จะเป็นดอกเราเตอร์แต่เราจะใช้เลื่อยวงเดือน เราก็จะเพ่แบบนี้นะครับเพ่แล้วก็มีบ่าลงมานะครับ ครับเดี๋ยวเราใช้ขอขีดก็ได้ครับผมขีดเส้นให้ดูนะครับ นี่คือขอบรอบเลยนะครับ ให้ดูถ้าสมัยก่อนเนี่ยเขาใช้กบเพ่กันนะครับเนี่ยกบมือเราเนี่ยครับ ครับหรือว่าจะขีดเส้นให้ท่านดูนิดนึงก็ได้นะครับตรงนี้ แล้วก็จะเป็นมุมแบบนี้นะครับ ลุกมา อย่างเงี้ยนะครับ ครับเราก็เอาใบลงนะครับโดยการตั้งให้ ตามบ่าที่เราความลึกที่เราต้องการเลยนะครับตรงนี้ เสร็จแล้วเราก็กรีดกรอบด้านทั้ง4ด้านเลยนะครับตามตั้งรั้วตามระยะตรงนี้สมมุติว่า1นิ้วนะครับเราก็ตั้งตรงนี้ครับ ที่ระยะตรงนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ ครับแล้วเราก็เซาะเลยรอบ4ด้านเลย ครับเสร็จแล้วเราก็เอาใบขึ้นมานะครับ ครับเสร็จแล้วเราก็เอียงตามต้องการเอียงมุมนะครับ นี่ผมเอาที่15องศาครับ ตรงนี้ระยะ ผมเอาเวอร์เนียจับนะครับตรงนี้ ครับเสร็จแล้วเราก็ดูตัวขอบ ในนะครับของวงเดือนตรงนี้นะครับชิดตรงนี้ รู้ว่ามาชนกับตรง ความลึกตรงนี้นะครับ อย่างเงี้ยนะครับ ครับก็จะเป็นเพ่แบบนี้นะครับ ตรงมุมนี้ก็จะเป็น45องศานะครับ อันนั้น ข้อดีของการทำเลื่อยคือมันจะเบาไม่หนักเท่าเราเตอร์แต่ข้อเสียคือมันจะมีเป็นลอนเงี้ย ต้องไปขัดเอานิดนึงครับมันเป็นลอนใบเลื่อย ครับเสร็จแล้วเนี่ยฮะก็จะเป็น เพ่ มุม45นะครับอย่างเงี้ย อันนี้ก็เป็นบ่าไปนะครับ ครับอันนี้เบอร์ไม่เรียบเดี๋ยวผมจะรีดออกก็ได้ครับใส่ออกหน่อย นะครับใส่ออกนิดนึงนะฮะ ก็เป็นขอบตรงนี้นะครับ ครับตรงนี้ก็จะเป็นกรอบบานลูกฟักแบบนี้นะครับ แต่เราใช้เลื่อยวงเดือนทำนะครับมันก็จะอย่างที่บอกมีรอนนิดนึงต้องไปขัดนะครับเราตีเราเตอร์ก็ได้ครับลูกฟักเนี่ยถ้าอยากเป็นมีลวดลายเนี่ยต้องเป็นเราเตอร์เลยแต่ถ้าตรงๆบางครั้งเราจะใช้ เลื่อยวงเดือนช่วยก็ได้ครับนี่ครับ ลูกฟักเนี่ยครับ ครับผมก็เป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับสั้นๆง่ายๆสำหรับการทำลูกฟักบานลูกฟักเนี่ยนะครับด้วยเลื่อยวงเดือนนะครับหวังว่าจะได้รับประโยชน์นะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามชม